คลิปนี้จะทำเพื่อรวบรวมข้อมูลและเทคนิคที่เป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่ที่กำลังจะเข้ามาลองเล่น The First Descendant ครับ เนื่องจากตัวเกมมีรายละเอียดและเนื้อหาค่อนข้างเยอะ และตัวเกมก็ไม่ได้มีภาษาไทยด้วย เพราะงั้นอาจจะมีผู้เล่นบางคนที่สับสน หรือคุณอาจจะกำลังงงว่าจะเริ่มตรงไหนยังไงดี คลิปนี้อาจจะยาวสักหน่อย แต่จะพยายามรวบรวมสรุปข้อมูลที่จำเป็นสำหรับมือใหม่ให้จบในคลิปเดียวครับ ใครที่สงสัยตรงไหนสามารถข้ามไปที่หัวข้อต่างๆจากคลิปใน YouTube ได้เลย The First Descendant จะเป็นเกมแนว Shoot and Loot ครับ หลักๆก็คือการลงไปยิงฟาร์มหาของแล้วก็กลับมายิง ความสนุกของมันก็คือการที่เราจะได้ฟาร์มของอัปเกรดตัวละครให้โหดขึ้น ทำปืนให้แรงขึ้น ไปลงบอสตัวยากๆ ทำ build ตัวละครให้ออกมาในสไตล์ที่เราเล่น ลงบอสกับเพื่อนและอื่นๆอีกมากมาย กว่าจะไปคอนเทนต์จริงๆ ก็ค่อนข้าง loop กับการฟาร์มหาของซ้ำไปซ้ำมา แต่ก็นะมันก็เป็นเกมแนวนี้แหละ คอนเทนต์หลักๆของเกมหลักๆ ก็คือการฟาร์มวนไปวนมาเพื่อหาของทำให้ตัวละครโหดขึ้น ตัวเกมจึงไม่ได้สนุกมากมายสำหรับคนที่เบื่อง่าย แต่ถ้าคุณชื่นชอบการฟาร์มหาของพัฒนาตัวละครรับรองว่าไม่ผิดหวัง ส่วนใหญ่คนที่ชื่นชอบเกมแนวนี้ก็จะมีเวลาเล่นไม่ต่ำกว่าหลักร้อยชั่วโมงหรืออาจจะไปถึงหลักพันชั่วโมงยังได้เลยครับ สายฟรีอยู่ได้ไหม ตรงนี้ตอบเลยว่าสบายใจหายห่วง ไม่มีส่วนใดที่สามารถซื้อแล้วทำให้ตัวละครของเราได้เปรียบกว่าคนอื่น หรือโกงกว่าคนอื่น สายเติมอย่างมากก็สามารถซื้อตัวละครเพื่อประหยัดเวลาในการไปฟาร์ม แต่สายฟรีก็สามารถฟาร์มหาของมาปลดตัวละครได้เหมือนกัน หรืออาจจะเป็นไอเทมที่ช่วย boost เงิน boost EXP เพิ่มขึ้นอีกราวๆ 30%แค่นั้น นอกนั้นก็เป็น skin สวยงาม ซึ่งตรงนี้แหละเล่นไปนานๆ มีใจแตกแน่ๆ ต่อให้เติมเงินซื้อตัวละครประหยัดเวลาสุดท้ายการจะพัฒนาตัวละครให้เก่งขึ้น ก็ต้องอาศัยทั้งเวลาในการเล่น และดวงที่ดีในระดับหนึ่งกว่าของดีๆจะตกบางคนเล่นทั้งวันก็ไม่ออก บางคนดวงดีๆเฮกเดียว drop เลยก็มี ตรงจุดนี้มีตังค์ก็ซื้อไม่ได้ต้องเล่นเท่านั้นครับ ตัวละครเริ่มต้นใช้ตัวไหนดี ซึ่งตรงนี้เลือกตามที่ชอบไปก่อนเลย เล่นไปสักระยะอยากได้ตัวไหนเพิ่มค่อยไปฟาร์มหาของครับเอา ถึงบางตัวจะปลดยากนิดหน่อยก็เถอะ แต่ถ้าให้แนะนำพยายามรวบรวมตัวให้ครบทุกธาตุก่อนจะเป็นประโยชน์กว่า เล่นไปสักพักผู้เล่นจะมีสิ่งที่ต้องใช้ก็คือธาตุของตัวละครเพื่อไปตีเสาวอยในการฟาร์ม แต่ถ้าถามว่าตัวไหนดีอันนี้ตอบยาก แต่ละตัวมันมีความโดดเด่นมีสายในการเล่นที่แตกต่างกันมากๆ แต่สุดท้ายคนที่มาเล่นเกมนี้จริงๆ ก็จะเริ่มหาข้อมูลว่าตัวไหนเล่นยังไง ใส่ของอะไร build ตีบอส build ฟาร์ม ตัวละครตัวหนึ่งสามารถเล่นได้หลายแบบหลายสไตล์มากๆ ตัวละคร Ultimate และตัวละครธรรมดา บางคนอาจจะสงสัยว่ามันต่างกันยังไง หลักๆเลยตัวละคร Ultimate จะมี stat ที่สูงกว่าตัวธรรมดา ยกตัวอย่างตัวละครสุดฮิตอย่างบันนี่ ถ้าดูจากกราฟ status ของตัวละครจะเห็นว่า Ultimate บันนี่จะมีกราฟค่า HP ค่า Def และค่าโล่ที่สูงกว่านิดหน่อย ถ้าเปิดให้เห็นเป็นตัวเลขก็จะเห็นว่ามันไม่ได้ห่างกันมากขนาดนั้น ถ้าถามว่าจำเป็นต้องมีไหมควรมีหรือเปล่า ก็คงตอบได้ว่าไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น แต่ก็บอกได้ว่าถ้ามีมันก็จบกว่า การจะทำตัวละครตัวหนึ่งเล่นไปยาวๆ ก็ต้องทั้งอัพตัว เจาะรู ขยายสล็อต ไอเทมที่ต้องใช้ก็ไม่ได้หากันได้ง่ายๆ ถ้าทำทั้งทีทำตัว Ultimate ไปเลยก็จะคุ้มและก็จบกว่า trick จัดการของในกระเป๋า ไม่ต้องเสียเวลาเลือกของลบของทีละชิ้น เราสามารถ mark ทุกอย่างเป็นขยะได้ แล้วกดย่อยทิ้งในการกดเพียงครั้งเดียว วิธีการก็คือกด Shift ค้างเพื่อ mark ของในกระเป๋า และกด Ctrl ค้างเพื่อให้มันลบสิ่งที่เรา mark เอาไว้ และเราสามารถตั้งค่าได้ว่าจะให้มันเลือกขอบเขตแค่ไหนถึงจะเป็นขยะ โดยการกดไปที่ตรงนี้ก็จะมีหน้าต่างหน้าตาประมาณนี้ขึ้นมา เราสามารถเลือกหมวดหมู่ในการตั้งค่าได้ ไม่ว่าจะเป็น Weapon Reactor Component ถ้าจะให้มัน mark แค่สีม่วงไม่ mark สีทองก็ให้เลือกเป็น Rare Tier and Lower หรือจะลองปรับดูตามอัธยาศัยครับ ถ้าชิ้นไหน ไม่อยากให้มันโดนลบกันเหนียวกันพลาดก็สามารถกดตัว U ใส่หัวใจไว้ที่ไอเทมชิ้นนั้นได้แค่นี้ก็ไม่ต้องกลัวว่าลบพลาดหรอกครับเข้ามาแล้วทำอะไรก่อนอย่างแรกผมแนะนำให้ผู้เล่นใหม่รีบจบเนื้อเรื่องครับทำไมถึงแนะนำให้รีบจบเนื้อเรื่องก็เพราะเมื่อจบเนื้อเรื่องแล้วเราจะปลดล็อกโหมด hard ซึ่งจะเป็นการฟาร์มจริงๆการหาของเลเวล100จริงๆจะอยู่ที่โหมด hard ครับช่วงต้นเกมสำหรับมือใหม่ไม่จำเป็นต้องคัดของหรือรีบหาของดีๆมากขนาดนั้นเพราะยังไงเดี๋ยวตอนข้าม map ข้ามโซนไปอีก tier หนึ่งของเลเวลน้อยก็ต้องเปลี่ยนออกอยู่ดีส่วนเนื้อเรื่องก็ไม่ยากครับแค่วิ่งตาม quest ตามแผนที่จะยากก็ตรงเมื่อจบแผนที่หนึ่งมันจะบังคับให้เราไปตีบอสเนี่ยแหละอันนี้เป็นปัญหากับมือใหม่และก็ไม่แนะนำให้ไปลงบอสคนเดียวหรือพาเพื่อนที่เป็นมือใหม่ไปลงบอสด้วยกันก็ไม่แนะนำครับบอสจะมี status สูงขึ้นถ้าเราไปเล่นหลายๆคนและถ้าต่างคนต่าง DPS ไม่ไหวมันก็จะพากันไม่ไหวแนะนำให้กดหาปาร์ตี้แบบสุ่มๆไปเลยบางทีมันก็จะเจอพวกที่ผ่านจุดนั้นมาแล้วแค่จะกลับไปเปิดกาชาจากบอสเล่นๆคนพวกนี้ก็สามารถช่วยให้ผ่านได้เดิน quest ให้ไวติดจรวดสำหรับมือใหม่ที่กำลังเดิน quest ในแต่ละด่านเพื่อทำเนื้อเรื่องผมแนะนำให้ลองใช้วิธี warp ไป warp มาระหว่างแผนที่เพื่อสุ่มหาคนอื่นที่กำลังทำ quest อยู่ถ้าเราเจอให้รีบวิ่งไปแจมเลยครับถ้าโชคดีหน่อย quest ก็ใกล้จะจบแล้วบางทีจิ้มไปปุ๊บจอยเข้า quest บอสตายปั๊บผ่านทันทีไม่ต้องเสียเวลาเดิน quest ตั้งแต่ต้นหรือบางทีเราอาจจะได้เพื่อนร่วมทางที่เดิน quest กับเราวิธีนี้ไวกว่าไปวิ่งคนเดียวครับ ACCESS INFO โคตรสำคัญในเกม The First Descendant เป็นเกมที่มีข้อมูลเยอะมากๆมีวัตถุดิบมีของ craft อะไรต่างๆนานามากมายถ้าเรากำลังสงสัยว่าของชิ้นไหนหาได้จากไหนต้องใช้เครื่องมือนี้ให้เป็นครับมันคือ ACCESS INFO ถ้าผมสะดวกมือผมก็จะกดเป็นตัว G เปิดแผนที่ขึ้นมาแล้วกดตัว Q อีกหนึ่งทีมันก็จะเด้งมาหน้าตาประมาณนี้สมมุติว่าผมตั้งเป้าว่าผมอยากจะปลดล็อกตัวละครสักตัวหนึ่งผมก็จะกดเข้าไปที่หมวด Descendant แล้วเลือกไปที่ตัวละครที่เราจะปลดเพื่อดูว่ามันจำเป็นต้องรวบรวมวัตถุดิบอะไรบ้างบางตัว craft ง่ายบางตัว craft ยากแล้วขาดวัตถุดิบชิ้นไหนเราก็สามารถเอาเมาส์ไปชี้และกด F ได้เลยครับมันจะบอกว่าสามารถหาได้จากไหนภารกิจไหนบ้างแผนที่อะไรและถ้าเรายังอยากรู้อีกว่ามันอยู่ตรงไหนก็สามารถคลิกเข้าไปได้อีกทีหนึ่งมันจะเด้งเป็นแผนที่มาให้ดูเลยว่าต้องไปที่จุดไหนกับปืนหรือวัตถุดิบอื่นๆก็สามารถทำได้เหมือนกันในส่วนนี้ผมแนะนำตั้งเป้าหมายเอาไว้ทีละอย่างว่าเราขาดอะไรจะไปฟาร์มอะไรถ้ารู้วิธีใช้ ACCESS INFO ฟาร์มที่ไหนก็ไม่หลงครับโมดูลคืออะไรโมดูลคือสิ่งที่จะเอาไว้เพิ่มความสามารถของตัวละครรวมไปถึงปืนทำให้ใช้ skill ได้นานขึ้น cooldown ไวขึ้น skill แรงขึ้นยิงแรงขึ้น crit หนักขึ้นและบางโมดูลก็จะเปลี่ยนสไตล์การใช้ skill ของตัวละครไปเลยตรงส่วนนี้แหละที่ทำให้เกมมีความหลากหลายการทำ build ของตัวละครการทำ build ปืนและโมดูลก็ยังสามารถอัพเลเวลได้อีกด้วยการอัพเลเวลโมดูลก็จะทำให้ stat หรือเปอร์เซ็นต์ของโมดูลนั้นบวกโกงขึ้นไปอีกมือใหม่อาจจะงงและสับสนว่าต้องใส่อะไรแม่งมีเยอะไปหมดตรงส่วนนี้มีตัวช่วยเหมือนกันครับเราสามารถกดไปที่ Equip Recommend Module ได้เลยระบบจะเลือกอันที่ได้รับความนิยมที่ตรงกับปืนหรือตัวละครและตรงกับสิ่งที่เรามียัดใส่ให้แบบอัตโนมัติและเราค่อยไปลงลึกอีกทีตอนนู่นเลย End Game เริ่มทำของบิวตัวละครแล้วค่อยมาแก้ค่อยมาคัดใส่ใหม่วิธีดูว่าตัวละครที่เราเล่นเป็นสายอะไรสายอะไรในที่นี้ผมไม่ได้กำลังพูดถึง build skill ของตัวละครนะครับผมกำลังพูดถึงธาตุของตัวละครและประเภทของ skill ตัวละครในเกมนี้จะมีธาตุแบ่งออกเป็น4แบบก็คือธาตุสายฟ้าธาตุไฟ ธาตุพิษ แล้วก็ไร้ธาตุ และในแต่ละตัวก็จะมีประเภทของสกิลแบ่งออกไปอีก เราสามารถเอาเมาส์ไปชี้ที่รูปของสกิลของตัวละครได้เลย มันจะบอกว่าสกิลนี้เป็นประเภทอะไร ยกตัวอย่าง สมมุติเราอยากให้บันนี่ใช้สกิล 3 แรงๆ สกิล 3 เป็นประเภท singular เวลาเราใส่ของหรือหาโมดูลมาใส่ ก็ควรจะหาใส่ให้ตรงกันกับประเภทและสกิลของตัวละครด้วย อยากให้ตัวละครโหดขึ้นทำยังไง อยากโหดให้ขยายช่องสล็อตใส่โมดูล แล้วก็เจาะสล็อตโมดูลครับ โดยปกติแล้วตัวละครจะมีการจำกัดแต้มของโมดูลที่ใส่ได้สำหรับการจะขยายช่องสล็อตและการเจาะสล็อตโมดูลนั้นจำเป็นจะต้องมีไอเทม 2 ชิ้นนี้ครับ โดยทั้ง 2 ชิ้นสามารถหาได้จากการ craft และวัตถุดิบที่ต้องใช้ก็จัดว่าหายากในระดับหนึ่ง แถมยังต้องใช้เวลาในการ craft อีกนานพอสมควร กลับมาที่โมดูล โมดูลแต่ละอันจะมีแต้มระบุอยู่ โดยรวมๆแล้วเราจะไม่สามารถใส่เกินโควต้าแต้มที่กำหนดได้ แต่การขยายช่องสล็อตใส่โมดูล จะทำให้เรามีโควต้าแต้มสล็อตใส่เพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ 30 แต้ม แต่การขยายแต้มนั้นก็ทำได้เพียงครั้งเดียวต่อตัวละครหรือต่อปืนเท่านั้น ส่วนการเจาะสล็อตโมดูล คือการเลือกให้ช่องนั้นๆ กลายเป็นช่องประเภทอะไร อันเนี้ยเราสามารถทำได้หลายครั้ง แต่เลือกแล้วเลือกเลย ไม่ต้องเรียงกันก็ได้ ถ้าเลือกผิดอนาคตจะแก้ก็คือต้องมานั่งเจาะใหม่ทับไปที่อันเก่า ถ้าเจาะสล็อตแล้วใส่โมดูลตรงกับที่เราเลือกเอาไว้ โมดูลที่ใส่ก็จะกินแต้มแค่ครึ่งเดียว ทำให้เราสามารถใส่และอัพสกิลของโมดูลได้เยอะขึ้น การทำแบบนี้จะทำให้ตัวละครและปืนของเราโหดขึ้นอย่างมาก อยากให้ปืนยิงแรงๆทำยังไง หลักๆเลยก็ทำเหมือนตัวละครนั่นแหละ เจาะรูแล้วก็ขยายสล็อต แต่สำหรับอาวุธปืน DPS หลักๆจะอยู่ที่โมดูลที่เรายัดเข้าไป และออปชั่นปืนที่เราสามารถสุ่มใหม่ได้จนกว่าจะเจออันที่ถูกใจ โดยการไปที่จุดปรับปรุงอาวุธเลือกไปที่หัวข้อนี้ แล้วก็สุ่มใหม่ได้เลย แต่การจะสุ่มใหม่ในแต่ละครั้งจำเป็นจะต้องมีไอเทมหน้าตาแบบนี้ด้วย มันก็จะมีแบ่งเกรดที่ใช้กับอาวุธสีม่วง แล้วก็เกรดที่ใช้กับอาวุธสีทองด้วยนะ ซึ่งจะได้มาก็ได้จากการ craft ส่วนวัตถุดิบก็ได้มาจากตอนที่เราย่อยปืนขยะที่ไม่ได้ใช้นั่นแหละ กลับมาที่การสุ่มออปชัน ถ้าออปชันตรง4แถว แค่ปืนเดิมๆไม่มีโมดูลมันยังยิงแรงเลยครับ ออปชันเด็ดๆที่ผมแนะนำให้มีเลยก็คือ Firearm ATK Firearm Critical Hit Rate และ Firearm Critical Hit Damage ครับ หรืออาจจะลองเป็นสายอื่นก็ได้นะ ตัวผมก็ยังลองไม่หมด ส่วนตรงนี้ก็แล้วแต่สายที่เล่น แล้วก็แล้วแต่ปืนที่เล่นด้วยนั่นแหละ ก็ต้องไปลองๆกันดู ข้อมูลเบื้องต้นที่จำเป็นสำหรับมือใหม่ก็ประมาณนี้ครับ จริงๆยังมีข้อมูลในส่วนอื่นๆอีกเพียบ แต่ตรงส่วนอื่นๆ มันก็จะลงลึกไปกว่าเดิมแล้วแหละ เอาแค่ข้อมูลผิวๆสำหรับมือใหม่ไปก่อนละกัน เดี๋ยวข้อมูลจะเยอะเกินไป ส่วนผู้เล่นใหม่ ผมแนะนำว่าควรรีบจบเนื้อเรื่อง และเข้าสู่ช่วงการฟาร์มของให้เร็วที่สุดครับ ยังมีคอนเทนต์ end game ที่รออยู่อีกมากมาย ตรงส่วนไหนตกหล่น หรือสงสัยตรงไหน คอมเมนต์ถามกันเข้ามาได้ครับ ส่วนคลิปหน้าอาจจะทำเป็นคู่มือการฟาร์มของ แนะนำวิธีการฟาร์มและวิธีการคัดของให้ตรงสาย หรืออยากจะให้ทำคลิปแบบไหนก็บอกกันได้สำหรับคลิปนี้ลาเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ เจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ